ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับรายละเอียดต่างๆนี่จะให้เราสองคนพูดงานดูไก่กาทันทีนะครับ
แน่นอน ใช่ครับต้องเป็นคนที่อยู่ในงานนี้มาโดยตลอด
ครับ
และก็เป็นตัวตั้งตัวตีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตเรียนเชิญประธานมูลนิธิ9คนละ9เลยดีกว่า
ครับ
ขอเรียนเชิญคุณอาทิวราคงมาลัยหรือว่าพี่ตูน bodyslam ครับ พี่ตูนครับผม สวัสดีครับพี่ตูนครับ
แล้วการที่ขอได้เชิญนะครับผู้ใหญ่คนสำคัญอีกหนึ่งท่านนะครับก็ เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เกิดโครงการดีๆนี้นะครับสำหรับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านดร.ไกรยศ ภัทราวาทครับผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศครับ
ขอเรียนเชิญสวัสดีครับ ขอเชิญดรทางนี้เลยครับ เดี๋ยวเราเตรียมเก้าอี้ให้ได้นั่งคุยกันสบายๆหน่อยนะครับผม
ไม่ถนัดสามารถยืนได้เลยนะครับไม่เป็นไรครับ
แต่ไม่เป็นไรเอามาแล้วก็นั่งสบายๆก็ได้
นั่งก็ได้ ครับ
เพราะเดี๋ยวเรานั่งกันยาวๆด้วยพี่อาร์ต
ได้ครับได้
โอเคนะครับสวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเห็นสคริปต์ของเราไหมครับถ้าเห็นแล้วเชิญท่านอ่านแล้วตอบเองได้เลย
เดี๋ยวถามให้สักนิดนึงนะครับผม
อ๋อ ได้ครับ
ใหญ่มากๆจริงๆยังรู้สึกว่าใหญ่อยู่เลย ครับผม
ขออนุญาตถามพี่ตูนก่อนเลยแล้วกันนะครับในฐานะประธานมูลนิธิ9คนละ9นะฮะแล้วก็ผู้ก่อตั้งโครงการก้าวเพื่อน้องจริงๆแล้วคือโครงการก้าวเพื่อน้องนี่ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับพี่ตูนครับ
ก็จริงๆ เอาแบบยาวๆเอาสั้นๆเนี่ย
แล้วแต่พี่ตูนได้เลยครับ
คือ เล่าย้อนไปตอนที่ เราทำโครงการเบตงแม่สายตอนนั้นที่ ผมวิ่งจากเบตงไปที่แม่สาย7 ปีประมาณ7 ปีที่แล้ว
ครับ
เสร็จปุ๊บเสร็จโครงการนั้นปุ๊บ ก็ ดร.ไกรยศก็ มีโอกาส ได้คุยกันจากโครงการนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งตอนเบตงแม่สายตอนนั้นเนี่ยผมเองนอกจากจะพูดถึงเรื่อง โรงพยาบาล ที่ให้ทุกคนได้ช่วยกันในตอนนั้นแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมทำไปด้วยระหว่างทางคือการ มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆในแต่ละวันที่เราวิ่งผ่าน
ครับ
หนึ่งโรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเข้าไปในโรงเรียนไปมอบทุนการศึกษาให้น้องคือเราอยาก ทำประโยชน์ให้กับระหว่างทางที่เราไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วผมชอบเรื่องของการเรียน คือผมเป็นคนเรียนไม่เก่ง แต่ก็พาตัวเอง ให้เรียนจนจบปริญญาตรีได้เพราะชุดความคิดของพวกเรา สมัยก่อนเนี่ยก็คือการ
ต้องถือปริญญาตรี
เรียนให้จบปริญญาตรีมีงานทำดีๆ
ครับ ครับ
อะไรแบบนี้
ก็ต้องถือว่าพี่ตูนก็เป็นหนึ่งคนที่ยังมีโอกาสในเรื่องของการเรียนนะใช่ไหมฮะ
ก็เราก็เป็นเหมือนก็เราเป็นเหมือน เด็กไทยปกติที่
อืม ครับ
ถูกปลูกฝังว่าจบประถมก็ต้องสอบมัธยมโรงเรียนดีๆให้ได้เรียนให้ติด
ใช่เลยใช่เลยครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็จบตรีก็ไปหางานทำดี แต่ก่อนก็ราชการไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ดูความมีความมั่นคง
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะชอบเรื่องเนี้ยว่าไอ้การศึกษาเนี่ย ถึงแม้ตอนนี้เราไม่ได้เป็น อาชีพในระบบที่ แต่เราก็รู้สึกว่าการศึกษาเนี่ยมันให้ชุดความคิดอะไรบางอย่างทำให้เราได้ออกมาใช้ชีวิตในอาชีพแห่งความฝันเนี่ย นักร้องเนี่ย
ครับ
ด้วยการมี เหตุและผลมีตรรกะใน1 2 3ในการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยไม่มากก็น้อยการศึกษาในระบบมันช่วย หล่อหลอมให้เราเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งเราคิดว่าเราอยากส่งต่อ แล้ว เราก็เลยมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆในระหว่างทางไปด้วย
ครับ
พอจบโครงการปุ๊บ ไม่รู้อะไร ที่ฉายหนัง2215ตอนนั้นเราทำสารคดีหนังสารคดีแล้วก็เป็นวันเปิดตัวหนัง ดร.ไกรยศเรามีโอกาสได้เจอดร.ไกรยศ
ครับ
ที่หลังเวทีดร.ก็ทำงานกสศ ดร.ก็ชวนมาทำโครงการเกี่ยวกับการศึกษาด้วยกัน ก็เลยเป็นที่มาของโครงการก้าวเพื่อน้องตอนนี้
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ขึ้นมานะครับทีนี้มาถามทางฝั่งของดร.ไกรยศบ้างหลายๆคนอาจจะไม่ทราบคือเราก็ไม่ทราบว่าอย่างกสศเนี่ยหรือว่ากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วทำอะไรอยู่บ้างครับดร.ครับ
ก็เป็นหน่วยงานของรัฐหน่วยงานหนึ่งนะครับที่เรามีโอกาสได้
ครับ
มีภารกิจในการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสไปให้สุด ศักยภาพความสามารถของเขาเมื่อกี้ที่พี่ตูนบอกว่าพวกเราก็มีชุดความคิดว่าความสำเร็จทางการศึกษาเข้ามหาลัยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ข้อเท็จจริงก็คือว่าในประเทศไทยส่วนใหญ่มีคนไทยประมาณ 3-40% ทุกปีที่จะได้เรียนมหาลัย ส่วนสำหรับกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยต่ำกว่าเส้นความยากจนของประเทศเนี่ยมีแค่10%เท่านั้นครับต่ำกว่ากัน3เท่า
ซึ่งน้อยมาก
น้อยมากที่จะได้มีโอกาสเรียนมหาลัย
ครับ
แล้วก็ถ้าดูไปถึงระดับม.3 เนี่ย ทุกๆปีครับเด็กที่จบม.3 จะมี1ใน5คน ที่เป็นเด็กยากจนแล้วก็
ไปต่อไม่ไหว
หลุดออกมาจากระบบการศึกษาไม่มีโอกาสที่จะไปต่อในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของความห่างไกลของเขาและนั่นก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราเรียนทางพี่ตูนว่า
ครับ ครับ
ถ้าจะช่วยคนใช้เวลาไม่นานสัก 2-3 ปีเราก็ช่วยให้มันตรงจุดที่สุดแหละคือรอยต่อระหว่างม.3 และมหาวิทยาลัยซึ่งไม่ได้จำเป็นว่าความสำเร็จต้องไปมหาลัยหมดนะครับแต่รอยต่อเนี่ยคือเหมือนเหวที่
ครับ
ขาด ใครสักคนที่จะช่วยเขาได้ครอบครัวเขาก็ช่วยตัวเขาไม่ได้เท่าไหร่
ครับ
น้องเองต้องออกไปดูแลตัวเอง
บางทีเห็นเด็กๆต้องออกไปหางานทำกันอย่างนี้เนี่ยทั้งที่มันไม่ถึงวัยเนาะ
ใช่
เดี๋ยว
ท่านดรครับพี่ตูนฮะแล้วอย่างนี้เราจะมีการคัด ยังไงครับเพราะว่าเด็กเอาจริงถ้าคำว่าด้อยโอกาสคือเยอะมากๆเกณฑ์การคัดของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับคือที่กสศเนี่ยภารกิจเราคือการคัดกรอง ความยากจนตรงนี้ด้วยครับเรามีการให้คุณครูมากกว่า
ครับ
400,000 คนทั่วประเทศเป็นครูประจำชั้นเขาต้องเยี่ยมบ้านอยู่แล้วครับธรรมชาติคือครูต้องเยี่ยมบ้านเด็กทุกปีเราก็ทำแอปพลิเคชันให้ครูเข้าไปถ่ายรูปการถามว่าจนไม่จนเนี่ยมันตอบยาก
ครับ
ครับ
แต่เราให้คุณครูเนี่ยมีสมาร์ทโฟนเช็ค GIS coordinate แล้วก็ถ่ายรูปมาให้เราดูเลยว่าสภาพเป็นอย่างไร
อืม
เรามีข้อมูล
ชีวิตความเป็นอยู่ทุกอย่าง
ใช่ครับมันก็เรามีข้อมูลตั้งแต่อนุบาลจนถึง
อ๋อ
มัธยมตอนปลายก็ละ
ครับ
2-3 ล้าน คนนะครับที่
โอ้โห
เป็นฐานข้อมูล
เยอะมาก
เราก็เลยสามารถที่จะเลือกให้กับทางมูลนิธิเก้าได้ว่ามีโรงเรียนไหนในประเทศไทยที่ทั้งชั้นม.3 เลยเนี่ย
ครับ
ได้โอกาสยากจนทั้งชั้นเลย
อืม
แล้วให้โรงเรียนเนี่ยเสนอมาครับว่าถ้าจะมีเหมือนโรงเรียนมีพรสามประการว่า ถ้าจะไม่อยากให้เด็กคนไหน หลุดไปจากระบบการศึกษาเขามีอนาคตเขาเป็นช้างของ
อืม อืมครับ
ชุมชนจริงๆเนี่ยส่งชื่อมาให้เราหน่อย
ครับ ครับ
เราจะช่วยคัดแล้วก็ทางมูลนิธิช่วยเรามากเลยในการออกแบบคำถามอย่างเรื่องพรสามประการเรื่องอะไรเหล่านี้ก็ทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นในการคัดกรองโรงเรียน
ครับผมเมื่อกี้เห็นจากคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะเด็กที่ได้โอกาสนะทุกคนดีใจแบบกอดคุณแม่กอดคุณครูน้ำตาไหลกันเลยอ่ะนะครับทีนี้มันจะมีเรื่องของชื่อที่บอกว่ามีการให้ทุนกับเด็กด้อยโอกาสกับเด็กด้อยโอกาสพิเศษ เด็กด้อยโอกาสกับเด็กด้อยโอกาสพิเศษต่างกันยังไงแล้วเราแยกกันยังไงครับดร.
ถ้าพูดเรื่องของความยากจนนะครับความด้อยโอกาสที่ว่าคือความยากจนประเทศไทยเส้นความยากจนคือ 3,000 บาท
ครับ
3,000 นิดๆใครที่รายได้ต่ำกว่า 3,000 ลองหารต่อวันดูสิครับ 3,000
3,000 บาทต่อเดือนนี่เหรอฮะ
ต่อ วันละ100 บาทตอนนี้เดินออกไปจากตรงนี้เลยเนี่ย
ครับ
ทานข้าวอาจจะ
ยากแล้วนะ
นะยากนะ
ผมว่ามื้อหนึ่งยังยากเลย
แต่นั่นคือรายได้ของพ่อแม่หนึ่งคน
ครับ
ที่จะดูแลลูกทั้งตัว ยากจนพิเศษคือน้อยไปกว่านั้นครึ่งหนึ่งครับ 1,500
1,500 ต่อเดือนนี่เหรอครับ
1,500 1,300ต่อเดือนนี่คือกลุ่มน้องๆนะจุดที่เราไปเจอเราเลยเรียกว่าเราไม่อยากใช้คำอะไรที่มัน
โหดนะ
ไม่ดีอะครับเรา
เข้าใจครับ
ใช้คำว่าพิเศษ
อืม
นะครับว่าเขาต้องการความดูแลเป็นพิเศษเขาเป็นคนพิเศษของเรา
ลำบากมากๆ
ที่สังคมน่าจะต้องให้โอกาสที่พิเศษกับเขาให้เขาได้ไปสู่ความฝันที่เห็นในวิดีโอเมื่อสักครู่
ครับผมแล้วตอนนี้โครงการก้าวเพื่อน้องตอนนี้ จำนวนที่ดูแล เท่าไหร่แล้วครับพี่ตูน
เราทำกิจกรรมมา4 ปีก้าวเพื่อน้อง1 2 3 4เราช่วย
ครับ
ส่งประมาณ200 กว่าคน
โห
น้องๆก็ได้เรียนฟรีในตลอดชั้นม.ปลาย
ครับ
ครับ
ปรบมือกันหน่อยนะครับตอนนี้มีน้องๆถึง200 คนแล้วที่มีโอกาสดีๆแบบนี้เนาะ โอ้ดีจังเลยอ่ะแบบนี้ที่
แล้วก็ ตอนนี้รุ่นครับขอเสริมนะฮะคือ
ได้เลยครับพี่ตูน
รุ่นหนึ่งตอนนี้ก็เข้ามหาวิทยาลัยกัน
อืม
ก็มีทั้งแบบไปเป็นแพทย์ไปเป็นพยาบาลเป็นคุณครูเป็นวิศวกรอะไรเงี้ย
เป็นพยาบาลเมื่อกี้
ผู้ช่วยทันตแพทย์คือตั้งโรงพยาบาลได้แล้วครับ
ครับ <laughs> ตอนนี้มีครบแล้ว
พี่ตูนวิ่งเพื่อโรงพยาบาลมานานแต่ตอนนี้คือเรามีแพทย์มีพยาบาลมีวิศวกร
ในองค์กรที่ครบเลย
คือถ้าเราคิดย้อนกลับไปจากเด็กม.3 ที่จะต้องออกไปทำอาชีพรับจ้างทั่วไปหรือทำเกษตรหรืออะไรก็ตามที่
ครับ
แล้ววันนี้เขาได้เป็นหมอวันนี้เขาได้ เป็นวิศวะเป็นอะไรมันดูแบบ มันดูมีกำลังใจในการทำอะไรแบบนี้
ครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่ชีวิตเขาที่เปลี่ยน ชีวิตครอบครัวเขาอาจจะเปลี่ยนด้วย
จริง
พ่อกับแม่เขาก็มี
เชื่อแบบนั้นไหมครับรวมถึงสังคมที่เขาอยู่ผมว่ามันจะผลักดันและมันจะดีไปด้วยกันหมดเลยนะฮะทีนี้อยากจะถามข้อมูลลึกลงไปนิดนึงอย่างเรื่องของการค่าใช้จ่ายในการศึกษาที่ต้องจัดสรรให้กับน้องๆเนี่ยต่อคนนี่มันมากขนาดไหนและมันต้องใช้ทุนประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ200,000 กว่าบาท
ต่อหนึ่งคนเนี่ยเหรอครับ
ครับ
โอ้เยอะนะฮะ
ก็คือต้องเรียนนะครับว่าถ้าใครได้ไปในชนบทจะรู้ว่าโรงเรียนที่สอนม.ปลายเนี่ยไม่ได้มีอยู่ทุกพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ต้องเข้าอำเภอเมือง
ครับ
ถ้าเด็กไปเรียนสายอาชีวะก็จะอยู่ในตัวเมือง
ครับ
น้องส่วนใหญ่ต้องย้าย มาหาที่อยู่อาศัย
ครับ
แล้วเราไม่อยากให้เขาต้องกังวลอะไรเราอยากให้เขามุ่งมั่นไปเพื่อการเรียนอย่างเดียวจนผมก็ ดีใจมากที่มีเด็กแพทย์ตั้งแต่รุ่นแรกเนาะพี่ตูนคือเราไม่ได้ฝันว่าจะต้องมีรุ่นแรกจะต้องเราก็ปีนึงเราก็ช่วยไม่ได้จำนวนมากเท่าไหร่
ครับ
แต่น้องเขาสามารถที่จะโฟกัสกับความตั้งใจความฝันดึงเอาแสงในตัวเองออกมาให้เปล่งประกายได้ภายในเวลาอันสั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราเลยเตรียมทรัพยากรไว้ให้เขาให้เพียงพอครับ
อืม ครับ โอ้ดีมากๆนะพี่อาร์เนาะ
ใช่ฮะเห็นบอกว่าทางพี่ตูนนี่ที่ทำมี9คนละ9 มี9เพื่อน้องไม่ได้มีแค่นี้เห็นบอกว่าเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมามีอีกหนึ่งโครงการที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะรัน
ครับ อืม ครับ
รันแห่งความรัก รันแห่งความรัก 21K ที่อยุธยาก็คือมันก็คือโครงการที่เรา
ครับ
จัดงานวิ่งเพื่อหาทุนการศึกษาให้น้องๆในก้าวเพื่อน้องปีที่ 5
ครับ
แล้วก็คือคอนเสิร์ตออร์เคสตราครั้งนี้ B-Side ครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งใน กิจกรรมที่จะเข้าไปสู่กองทุนก้าวเพื่อน้องปีที่
ครับ
5 ด้วย
ครับผมก็ถือว่าเป็นโครงการต่อเนื่องเนาะตรงนี้นะครับผมและเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของวงกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นใน part นี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ตูนและก็ดร.ไกรยศด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ